โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เกิดรอบไหนอะ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีเลย โอ้โหไอไอ รอบนอกแตกหนึ่งลูกซองแตก
วิ่งไปหามึงเต็มเลยนะ
ได้ยินเสียง
น็อตมีแต่ไก่วิ่งไปหามึงประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าตัว
ไก่พ่อมีปืนเนี่ย ยิงให้กูหน่อย โอ้ยไอ้นัทไอ้เหี้ยไอ้ไม้ไอ้สัตว์ เดี๋ยวจากไหนวะ
ไอ้เฮียบนบักยังมีเลย
ไอ้ไม้จากไหนวะ
ไม่รู้
ยิงกูดิ้นเลยเหี้ย เอามันอยู่บนหัวมึงอ่ะอ๋อกูเจอแล้วนี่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 ตรงหินตรงหินไอ้โล้นไอ้โล้นไอ้เหี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวกูลงมายิงไอ้สัตว์มึงลงแน่
อยู่ตรงที่ตอนนั้นปะ เอ้ยเฮียตัวเปล่ายืนเก็บของ
กูลงมาแล้วนึง ตัวพารากอนกูจะเกิดไหนวะเนี่ย กูรู้สึกว่าเริ่มชอบ เอ็ม โฟร์ และเฮียแม่งกล้องแม่งยิงดี ดี เอ็กซ์ กูไม่ได้ปั๊มเลยตะกี้เฮียเอ้ยยิงกูเร็วสุด
ไอ้เฮียมันมีคนบักอยู่บนหัวกูอะ
เออเห็นแล้ว
ไม่ กูจะขึ้นไปฆ่ามัน
มึงจะตายเองมึงใช้อะไรไอ้ไม้ไม่ใช่
มันตายมันตาย
ไอ้เฮีย ได้ปุ๊บเล่นปั๊บเลยนะไอ้ไม้
โอ้ยไอ้เฮียโอ้ยติดแล้วกูจะลงยังไงวะเนี่ยชิบหายแล้วแล้วกูจะลงยังไงวะเนี่ย
ดันไปหินรอบนอกสองชั้นไงนะ
แป๊บนึงกูติดอยู่บนบล็อก
แล้วไปทำเพี้ยอะไรของมัน
ก็กูไปฆ่าตัวบนบล็อกเดี๋ยวมันกระโดดลงมาฆ่ากู กูหาทางลงกันเฮีย
โอ๊ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยจากไหนวะ โอ้ยที่นัทไม่ดูให้เลย
จะดูยังไงล่ะ
โอ้หลังกูเข้าไอ้ ตายปะ
ฮะ
นี่นี่ตรงศพกูตัวเดียวเนี่ยเหลือตัวเดียว
ไม่กูไปไม่ได้มันติด
มันเก็บของอยู่โอ้โหที่ยังไม่น่าลงมาช่วยเลยตาย
มันติดบั๊กเฮ้ยได้ละ
ขึ้นไปเสือกเข้าลงไม่ได้
ได้แล้วได้แล้ว
แม่
เอ้ามันตายมันตาย
เนี่ยมันเหลือไอ้กระเป๋าเขียวตัวเดียว
เออ
ดูของอยู่ในเฮียโดนปืนตะปูยิงด้วยอ่ะ อ่ะเกิดอีกหนึ่งอ่ะ อ้าวเสียของไอ้เหี้ยตายหมดแล้วมั้งเหลือตัวนึงได้ยินเสียงเนี่ย มีตัวนายนะได้ยินเสียงอยู่
ไหนอะไรอีกตัว
ไม่รู้มันเดินมาแถวๆกูอ่ะได้ยินเสียงกึกๆอะไร
ต่อยกันอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยตายเลยเหี้ยหลังเข้าสัตว์ไม่ได้ดู
เฮ้ยมันเดินมายุ่งกับของพวกมึงเป็นสิบแล้วเนี่ย ฮันนี่ตายฮันนี่ตาย
เคาะไปเคาะไป
เร็ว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 มาเก็บของเร็วเร็วมาเก็บของเร็ว
อยู่ตรงนู้นไงตรงศพไง อยู่ตรงศพไง
เออนี่มันเก็บ
เสื้อแดงหรือเหี้ยอะไรแดงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหี้ยอะไรแดง
กูยิงแตกเยอะมากเลยเนาะ กระสุนหมดว่ะ
ๆแตกหนึ่ง
เออเดี๋ยวลงไป
มันหมดยัง
น่าจะหมดละกูยิงเป็น
หมดที่อะไรเนี่ยอ้าวไอ้เหี้ยกูนึกว่าคนในสัตว์
ไหน ก็คนปะล่ะ
คนเหี้ยอะไรนะหน้ากาก โอ๊ยกูตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอะไร
อุ้ยระเบิด โดนระเบิด
ไอ้เหี้ยมันโดนมาจากไหนอะ
ไม่รู้
แล้วไอ้ที่ทักมึงจะดันก็ไม่บอกกูเลยไอ้สัตว์วิ่งไปคนเดียวไอ้เหี้ย
เอาถ้ากูอยู่กับมึงกูก็โดนระเบิดตายดิ
เอาไอ้เหี้ยแล้วมึงคว้ามาก็ไม่บอกกู อะไรเนี่ย แม่ กูนี่ตายไปแจกของแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเล่นกับมึง ไม่ช่วยกูดูเลย
เอากูจะไปรู้ได้ไงล่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วมีการไม่บอกหรอกนะว่าน็อตดันเข้าโอ้ไอ้สัตว์เดินไปคนเดียว
ไม่กูไม่ได้จะดันกูจะเดินไปตรงกูจะเดินไปเก็บฮันนี่
ไอ้เหี้ย เหี้ยตรงนั้นนะที่เดิมนะเต็มเลยสัตว์ ช่วยยิงหน่อย
เฮ้ยไอมาอยู่นี่ ไอมาอยู่หินประชุม
แตกหนึ่ง
ไอมาอยู่หินประชุม
แตกสองอ้าวไม่แตก นอนหาพ่อมา แตกเฮีย แตกหมดด้วย
เฮ้ยหิน
บวย
เฮ้ยไอ้ไม้วิ่งไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอ
ไอ้เฮียนี่มันมองนี่มัน
เอาไอ้ไม้ตายไอ้ไม้ตาย
ของหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไม้อยู่รอบนอกเนี่ยเฮียได้ยินเสียงยิง
ไม่ใช่ไอ้ไม้อยู่นี่ อุ้ยชักก้า
ลาก่อน
เฮ้ยมันเก็บเคไนท์กูไปว่ะ เคสไตล์กูไป
อ่ะแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไงแม่งเก็บเคสไตล์กูไปเฉยเลย
เอาละกูได้ ดี เอ็กซ์ แล้วเอาละ โดนไอ้หน้านี้
เฮ้ยน็อตช่วยกูด้วย
ช่วยเฮียละ โอเคมึงนานไปไหมเนี่ย เอาละได้โลด้วยเอาละ เดี๋ยวจัดของก่อนโดนไอ้ชาย
เฮ้ยมันเอาเคสไตล์กูไปไว้ไหนเฮ้ย เฮ้ยมันเอาเคสไตล์กูไปน็อต
ไอ้นัทเดี๋ยวใครอยู่ตรงกูว่าแล้ว
กูได้เคสไตล์คืนแล้ว
ไอ้นัทไอ้เหี้ยตายเลยไอ้สัตว์
อะไร
โอ้ยเหี้ยพวกถือเลื่อยมาฟาดกู แล้วลูกไม่เหลือสองนัดไอ้สัตว์ ตัวเดิมเลยที่กูยิงมันตายแล้วกูเก็บของมันเนี่ย ไอ้เหี้ยรายการเลย
มัน
เอาใช่ไหม เอาใช่ไหม อ่ะแล้วมันเก็บเคไนท์ได้ไง
มันโปรเทควิ่งอุ้ย
อ๋อ แต่เธอเท่านั้นที่ยังสำคัญ
ตายตายตายเยอะมากเลยน็อต น็อตกูยิงแตกเยอะมากเลย
แม่มองมีปะวะ
ไม่มีมีแต่ว่าไม่น่ามีปืน
เอาเอาเอายิงกู
เฮ้ยยิงมึง แล้วจะไปทางนั้นมีคน
กูไป กูรู้ก็กูจะไปเอาของกูคืน เฮ้ยเหลือฮันนี่ตัวเดียว เหลือฮันนี่ตัวเดียวไอ้นัท
ตรงไหน
นู่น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 ตรงนู้นตรงนู้นรอบนอกหินของฉันอะ อีกตัวหนึ่งตายแล้วเหลือฮันนี่ตัวเดียว
กูอยากไปเก็บของก่อนนะน็อตดันเข้ามงก่อนได้ไหม โอเคนั่นคือคำตอบกูไปละ
เออเฮีย
ครับ
เดี๋ยวกูเล่นเองไงตัวเนี้ย
มีคนวะ
ขอให้ตายนะจ๊ะ
อยู่ไหนวะ อ๋อเห็นละ
อย่าอย่าฟันกูเออสวย เฮ้ยฮันนี่จะตายแล้วไอ้นัท อุ้ยฟันกูหาพ่อมึงเหรอ ดูไอ้เหี้ยแม่งถ้ากลัวลูกลงเยอะนะมึงไม่รอดไอ้ง่าย